สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่เศรษฐีเรือทอง เรากลับมาเจอเจอกันทางเคเบิลทีวีแห่งนี้เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะคะ และในสัปดาห์นี้ถือได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ได้สร้างความปลื้มปิติยินดีให้กับศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ชาวบ้านผู้น้อย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นเกียรติประวัติอันสูงสุด แห่งวงตระกูลเทียนทอง ของท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้าให้สถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ถวายแก่พระสังฆาธิการ ซึ่งดำรงอยู่ในสมณคุณ และมีอุปการะคุณยิ่ง แก่การพระศาสนาเป็นประจำทุกปี และในการตั้งสมณศักดิ์ครั้งนี้ โดยมีท่านพระครูประพัฒน์ธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อยจังหวัดลพบุรี โปรดสถาปนาเข้ารับพระราชทาน เลื่อนและตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ในราชทินนามที่พระโสพลพัฒนคุณ ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง เขตพระราชฐานชั้นกลาง โดยเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง จากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มายังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย เพื่อทรงประกอบพระราชกรณียกิจในการพระราชพิธีตามลำดับขั้นตอนดังนี้
ประกาศ สถาปนาสมณศักดิ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชอนุสรณ์คำนึงถึง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระบรมชนกนาถ ซึ่งเสด็จสวรรคต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า ทรงเป็นพุทธมามกะ และอัครศาสนูปถัมภก ทรงใส่ทรงใส่พระราชหฤทัย ในการทนุบำรุง และสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยทรงพระกรุณาโปรดสถาปนา เลื่อนและตั้งสมณศักดิ์ถวายแก่พระสังฆาธิการ ซึ่งดำรงอยู่ในสมณคุณ และมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาเป็นประจำทุกปี บัดนี้เพื่อเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร จึงสมควรจะสถาปนาอิสริยยศ และเลื่อนอิสริยฐานันดรพระสงฆ์ ที่ดำรงอยู่ในสมณคุณ และมีอุปการะยิ่งแก่การพระศาสนาดังกล่าวสูงขึ้น เพื่อจะได้บริหารพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสถาพร ตามโบราณราชประเพณีสืบต่อไป จึงทรงพระกรุณาโปรดสถาปนา ขออาราธนาพระคุณผู้ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณฐานันดรเพิ่มอิสริยยศในครั้งนี้ จงรับธุระพระพุทธศาสนาเป็นภาระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณร ในคณะ และในพระอาราม ตามสมควรแก่กำลังและอิสริยยศซึ่งพระราชทานนี้ และจงเจริญอายุ วรรณะ สุขะ พละปฏิภาณคุณสารสิริสวัสดิ์จิรัฐิติวิรุณหิไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาเทิน ประกาศณวันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่หนึ่งในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
รูปแรกนี้คือสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ที่ ทรงมุนาโปรดสถาปนาใหม่ครับ
พระครูเกษมธรรมาลังการวัดหมอนไม้จังหวัดอุตรดิตถ์เป็นพระสิทธิยานมุนี พระครูประพัฒธรรมทินวัดพุน้อยจังหวัดลพบุรีเป็นพระโสพลพัฒนาคุณ พระครูศรีปริยัติคุณวัดหน้ากลางเป็นพระปริยัติวโรปการ พระครูพิสารจริยาภิรมย์วัดประดู่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นพระภาวนาวิสุทธิโสพล พระครูศรีธรรมนิเทศวัดชุมพรรังสรรค์จังหวัดชุมพรเป็นพระมงคลวราจารย์
ต่อมาในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา ณ วัดผู้น้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ได้เดินทางกลับมายังวัดผู้น้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี นำโดยพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี และเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล จากหลายๆจังหวัดในส่วนราชการนำโดยนายสมยศมลิลาในอำเภอหนองม่วง นายเล็กศรีเมือง นายอำเภอบ้านหมี่ นายสุพจน์สมสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วง พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอหนองม่วง และชาวบ้านผู้น้อย รวมถึงคณะนักเรียน โรงเรียนในการปกครองของวัดถ้ำตะโกพุทธโสภา อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ได้เดินทางมาจากหลายจังหวัดรอให้การต้อนรับท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณอยู่เป็นจำนวนมาก จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วงพร้อมคณะสงฆ์วัดผู้น้อยนายสมยศมลิลาในอำเภอหนองม่วงพร้อมด้วยข้าราชการอำเภอหนองม่วงนายสุพจน์สมสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วงพร้อมกันณอุโบสถวัดผู้น้อยจากนั้นท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปสวดเจริญชัยมงคลคาถาจบแล้วถวายเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาเสร็จพิธีในอุโบสถ หลังจากที่เสร็จพิธีในอุโบสถวัดผู้น้อยแล้วท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณเข้าสักการะบูชาบูรพาจารย์หลวงปู่แบนจันทสโรอดีตเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยจากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณเข้าสู่สถานที่พิธีนายเล็กศรีเรืองนายอำเภอบ้านหมี่ประธานพร้อมข้าราชการอำเภอบ้านหมี่พร้อมกันณสถานที่พิธีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปนั่งประจำอาสนะนายเล็กศรีเรืองนายอำเภอบ้านหมี่ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเครื่องบูชาทองน้อยสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรม พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปสวดพระอภิธรรมถวายแด่พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากนั้นประธานและข้าราชการทอดผ้าไตรบังสกุลพระสงฆ์สดับปกรณ์
นิจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรจันติเตสังโวปัสโมสุโข
ถวายเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำเป็นอันเสร็จพิธี ในเวลา สิบเก้านาฬิกาตั้งขบวนสัญญาบัตรพัดยศจากโดมสู่ศาลาหอประชุมจันทสโรวัดผู้น้อย โดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีประธานฝ่ายสงฆ์นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธานพิธีฝ่ายฆราวาสพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบเอ็ดรูปนั่งประจำอาสนะท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณนั่งประจำที่รับรอง สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ใช้ วี ที อาร์ ประวัติท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณเป็นเวลาประมาณสิบนาที
สิบ จะเป็นด้วยบุญกรรมประการใดไม่อาจทราบได้ ท่านได้เกิดความเบื่อหน่ายต่อการ
จากนั้นนายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่สิบ จากนั้นเจ้าหน้าที่อัญเชิญสัญญาบัตรนายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีอ่านสัญญาบัตรพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถาจากนั้นนายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีถวายสักการะท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณ ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนาคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงเจ้าอาวาสวัดผู้น้อยถวายเครื่องสักการะพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี พระปริยัติคุณาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีวัดธัญวรีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูธรรมธรสุวรรณเจ้าอาวาสวัดท่ากลุ่มจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นพระกรรมวาจาจารย์
รัก เจ้าคณะอำเภอท่าหลวง วัดซับจำปา
ตำรวจทางหลวง อืม แล้วก็ รับมาจากทางไหนถึงไหนมั้งคะเนี่ยบุรีนะคะ แล้วก็เข้ามาที่วัดผู้น้อยนะคะ ตำรวจทางหลวง ลพบุรีเรานะคะ ขอบคุณที่มาช่วยดูแลในเรื่องราวของการเดินทางนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ